สวัสดีครับ วันนี้เรามาอยู่กันที่กรมที่ดิน มีนบุรีนะครับ แล้วก็เป็นธุรกรรมจำนองกัน และก็มาเจอกับลูกค้าทั้งสองฝ่ายนะครับ สวัสดีครับ สวัสดีครับ อันนี้ก็จะเป็น พี่เต้ยนะครับ พี่นุ้ยนะครับ จะเป็นลูกค้าแล้วก็จะเป็นคุณน็อตนะครับ เป็นนายทุนนะครับ มีโอกาสมาสัมภาษณ์เนาะก่อนอื่นเล่า story ก่อนก็คือพี่นุ้ยกับพี่เต้ยเนี่ยต้องการที่จะ ขยายกิจการร้านก๋วยเตี๋ยวเนาะจริง ๆ ก็ลูกค้าค่อนข้างเยอะใช่ก็เลยขยายสาขา2เนาะแล้วเราติดปัญหาตรงที่ว่าเรา ไปเข้าธนาคารแล้วทำไม่ได้เนื่องจากเกณฑ์ธนาคารช่วงนี้ก็ต้องยอมรับอะเนาะก็ มีโอกาสได้มาใช้บริการของไทยอีซี่โลนนะครับ อยากทราบนิดนึงครับว่าพี่นุ้ยกับพี่เต้ยครับก่อนที่จะมาทำตัวนี้อันนี้เป็นครั้งแรกเนาะใช่ไหมครับ
ครั้งแรก
ครับผมรู้สึกกังวลส่วนไหนบ้างนะครับ บอกให้ฟังหน่อยครับ เป็นนิดนึงนิดนึงนิดนึงกังวลอะไรบ้างครับก่อนมาทำ
คือกังวลเกี่ยวกับว่าถ้าเราจำนองแล้วเนี่ย เราเวลาที่เราจะไถ่ถอนเนี่ยมันจะมีปัญหาอะไรหรือเปล่าเพราะว่าไม่เคยไงคะ
ไม่เคยใช่ไหม
ใช่พอดีพอมาคุยกับคุณน็อตแล้วเนี่ย ก็ค่อยยังชั่วค่อยเบาใจหน่อยในส่วนนี้นะคะ
นะฮะ ดอกเบี้ยแพเรื่องดอกเบี้ยเป็นไงครับกังวลไหมครับในส่วนหนึ่งไม่ได้กังวล
ดอกเบี้ยนี่ก็ไม่กังวลไม่กังวลค่ะ
กังวลสองเรื่องนี้เลยมีเรื่องอื่นกังวลบ้างไหมครับคือบอกได้หมดนะจริงๆเราคุยกันคือก็ไม่ได้กังวลอะไรมากมายเนาะ
ใช่ ไม่ ก็ไม่กังวลมากใช่
คุยกันก็โอเคคุณน็อตครับรบกวน อธิบายในส่วนของข้อกังวลต่างๆของลูกค้านิดนึงได้ไหมครับว่า ของไทยอีซี่โลนเนี่ยเราจัดการยังไงกับในส่วนของนโยบายของเราเป็นยังไงบ้างเนาะลอง
ก่อนอื่นเราต้องเล่าเลยว่าทางลูกค้าของเราเนี่ยส่วนใหญ่ก็มีความกังวลคล้ายๆกันว่าเราเป็นใครจะติดตามเราได้ไหมซึ่งต้องบอกว่า เป็นหนึ่งใน priority ของที่ผมอยากจะแก้ปัญหานี้เลยเราพยายามจะลดความกังวลของลูกค้าครับว่าเราเป็นใคร โดยการเพิ่มความมีตัวตนของเรา เราก็ได้จดเป็นบริษัทนะครับแล้วก็มีหน้าออฟฟิศที่ถูกต้องตามกฎหมาย เพื่อจะให้ลูกค้ามั่นใจว่าเรามีตัวตนสามารถติดตามได้
คุณน็อตครับต้องบอกจริงๆนะว่าของไทยอีซี่โลนเนี่ยจะเป็นหนึ่งในบริษัท ต้นๆเลยที่ดอกเบี้ยค่อนข้างที่จะต่ำและปล่อยวงเงินค่อนข้างที่จะสูงมากโดยเกณฑ์ต่างๆเนี่ยคือค่อนข้างที่จะถือว่าเขาเรียกว่าอะลุ่มอล่วยนะครับกับตัวลูกค้าเนี่ยคืออยากทราบจริงๆว่า ทำไมถึงกล้า
คำถามเนี้ยผมต้องเท้าความก่อนเลยว่าโดยปกตินายทุนทั่วๆไปนะครับเราก็จะประเมินตัวทรัพย์เป็นหลัก เราก็จะให้วงเงิน ตามมูลค่าทรัพย์ซึ่งเป็นอัตราส่วนนะครับอาจจะประมาณ 30-50% ครับ คืออย่างทางผมเองครับไทยอีซี่โลนเองหรือตัวน็อตเองนะครับเราก็มองว่าธนาคารพาณิชย์ทั่วไปถ้าสามารถปล่อยวงเงินได้ระดับ 80% แล้ว คือไม่มีเหตุผลเลยที่ผมจะต้องยึดติดกับธรรมเนียมปฏิบัติเดิมๆของวงการนี้ ครับในเมื่อ ยังมีลูกค้าที่มีเครดิตนะครับอีกมาก แต่ว่าตัวเครดิตของลูกค้าไม่ได้อยู่ในระบบ บัญชีธนาคารพาณิชย์ ครับลูกค้ากลุ่มนี้ยังต้องการวงเงิน ต้องการลงทุน ต่อยอดธุรกิจหรือว่าแก้ปัญหาส่วนตัว ครับ ดังนั้นน่ะถ้าจะตอบคำถามนี้ว่าทำไมเราถึงกล้าปล่อยวงเงินแบบนี้ผมตอบได้เลยว่าเราไม่ได้เมินเฉพาะตัวทรัพย์ที่มาวางค้ำประกันเป็นหลักแต่เราดูถึงตัวบุคคลด้วย ครับ
การประเมินตัวบุคคลเนี่ยเป็นเรื่องสำคัญสำหรับไทยอีซี่โลนเนาะก็คือค่อนข้างที่จะลูกค้าที่จะมีเครดิตประมาณนึงเลยนะครับแต่ผมอยากรู้อีกเรื่องนึงคุณน็อตกล้าที่จะออกมาอยู่ในสื่อโซเชียลหรือในสื่อต่างๆเพราะต้องบอกว่า เท่าที่รู้จักมาตัวนายทุนเนี่ยนายทุนจะมีน้อยมากเลยที่กล้าออกสื่อนะครับส่วนมากนายทุนก็จะเราอาจจะไม่ได้เห็นตัวตนชัดเจนของเขานะครับเท่าที่ผมรู้จักมีอยู่ไม่กี่ท่านจริงๆที่กล้าออกสื่อไทยอีซี่โลนเป็นหนึ่งในนายทุนที่กล้าออกสื่อเช่นกันผมขออนุญาตนิดนึงว่าทำไมถึงกล้านะครับ
ผมไม่ได้คิดอะไรเรื่องนี้เยอะนะครับแต่ผมต้องเล่าก่อนว่า nature ของธุรกิจการรับจำนองขายฝากเนี่ย ส่วนใหญ่จะมีการหลบเลี่ยงกฎหมายหรือว่ากฎเกณฑ์กันเยอะ สำหรับตัวผมเองหรือว่าตัวน็อตเองนะครับถ้าผมทำตามกฎหมาย 100% ดังนั้นนะผมคิดว่าการนำเสนอตัวผมเองเพื่อให้เป็นทางเลือกกับลูกค้าผมว่าเป็นสิ่งที่ผมต้องทำ ครับ
มีอีกเรื่องนึงแต่ไม่ใช่เรื่องของน็อตแล้วเรื่องที่ก๊อฟอยากรู้จริงๆก๊อฟอยากรู้ว่าร้านก๋วยเตี๋ยวสาขาแรกอยู่ตรงไหนและสาขาที่2จะไปเปิดที่ไหนครับบอกนิดนึงได้ไหมครับ
สาขาแรกนะคะ ชื่อร้านก๋วยเตี๋ยวเรือตอม่อนะคะก๋วยเตี๋ยวเรือตอม่อนี่อยู่ที่ถนนประเสริฐมนุกิจ 40 นะคะ อยู่ตรงถ้าเมื่อก่อนนี้เขาจะเรียกว่าเส้นเกษตรนวมินทร์ตัดใหม่ นะคะ ก็คือจะอยู่ติดกับ บริษัทศูนย์รถยนต์ยามาฮ่ามอเตอร์ไซค์ยามาฮ่านะคะ แล้วก็สาขา2ที่ก็เปิดนี้ก็คือเดินหน้านี่ก็คือตรงเส้นหทัยราษฎร์54 ระหว่าง 54 กับ 56 นะคะ ที่ก่อนถึงตลาดบารวยประมาณ 200 เมตร ก็จะเห็นที่ร้านนะคะก็จะเปิดประมาณกลางๆเดือนกันยายนนี้นะคะ
เดือนหน้ามีโอกาสได้ไปกินที่หทัยราษฎร์แล้ว
ได้ค่ะ ค่ะ <laughs>
นะครับ สำหรับลูกค้าที่อยากทราบนะครับว่าเป็นร้านก๋วยเตี๋ยวเรือต้องบอกเป็นร้านก๋วยเตี๋ยวเรือเนาะเป็นร้านก๋วยเตี๋ยวเรือที่และสาขาที่หทัยราษฎร์เนี่ยสุดยอดตรงที่ว่าเชฟจากภูเก็ตมาทำเองเลยใช่ไหมครับใช่ไหมครับที่เราคุยกันเนาะ
ใช่ค่ะใช่ใช่ค่ะ
รับรองนะครับใครผ่านหทัยราษฎร์อย่าลืมไปทานก๋วยเตี๋ยวเรือร้านชื่อร้าน
ก๋วยเตี๋ยวเรือตอม่อสาขา2นะคะ ที่หทัยราษฎร์
ด้วยนะครับ
ก็วันนี้ถือเป็นวันที่ดีอีกวันหนึ่งที่ผมได้มีโอกาสเป็นส่วนร่วมของพี่เต้ยแล้วก็พี่นุ้ยนะครับในการขยายกิจการ ก๋วยเตี๋ยวเรือ สาขาใหม่นะครับ ในวันนี้ผมเตรียม แบงค์ใหม่ๆมา เพื่อให้เป็น สิริมงคล แบงค์ใหม่แบงค์เรียงให้เติบโตเป็น step ไปเรื่อยๆครับ
ครับผม
ขอบคุณมากค่ะ
ขอบคุณครับ
ครับผมครับสวัสดีครับสวัสดีครับ อย่าลืมนะครับอย่าลืมจำนองขายฝากใช้บริการไทยซี่โลนคนขายบ้าน คอนเฟิร์ม